ตอนนี้นะคะเรามากันที่สวนมะเขือเทศนะคะ เราจะมาช่วยเกษตรกรเก็บมะเขือเทศกันค่ะ เพื่อเอาไปทำน้ำมะเขือเทศนะคะ
เจ้าของคือสองตายายทาคาซากินะคะ ตอนนี้เขากำลังเปิดโรงเรือนให้เราเข้าไปเก็บมะเขือเทศอยู่ค่ะ
はい。
จะเริ่มเก็บกันจากข้างในสุดก่อนค่ะ ก็เลยต้องเดินไปจนสุดทางแบบนี้นะคะ
これつけ、あの、ちっちゃいの置いといてね。これと、取って投げる。
คุณทาคาซากิบอกว่าให้เก็บแต่ลูกใหญ่ๆนะคะ
こういう感じ。ここ持ってたら結構取れる。
ลูกเล็กเอาไว้ก่อนค่ะ
こんな感じでむしって。で、あんまりちっちゃいの取らない。うん。
มะเขือเทศลูกใหญ่มากๆเลยค่ะ เต็มมือเลยนะคะ
あの、自分。いや、もっと熱くなってたね。ぐーっと下がってていいよ。
はい。
うん、いや。
あのさ、もう一回見せてもらっていいですか？さっきのトマトこう取ったよみたいな感じで。オーケー です。
お、隠しとくわ、尻。
พอเริ่มเต็มแล้วก็พอก่อนค่ะ แล้วค่อยกลับมาเก็บใหม่นะคะ
これ、ちょっとこれ今。
นี่คือผลงานหลังจากที่ใช้เวลาเก็บไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ